สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็พามาเที่ยวที่โซเรโพกูนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด อาหารทะเลนะครับ ถือว่าใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับ พอดี อยู่ไม่ไกลจากที่ผมพักนะครับ โอ้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะพาเดินดูให้ทั่วๆครับ เป้าหมายผมวันนี้ก็คือปู ผมไม่ใช่ปูทะเลตัวใหญ่หรอก น่าจะเป็นสักประมาณนี้ อือหือ ไข่เต็มตัวเลย น่ากินมากครับ น่ากินมาก หาก่อน โชคดีมากครับที่ไม่ไกลจากห้องสักเท่าไหร่ โซเลโฟกูตรงนี้ก็อยู่ในเขตของอินชอนนะครับ ขายส่งทางภาคเหนือภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะรับจากตรงนี้แล้วครับไป อ๋อ กิโลละหมื่นห้า เอ๊ะ โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆครับ น่ากินมาก ไข่เต็มตัวเลย หมื่นห้า โอ้โห เยอะจริงๆครับ เยอะมากๆ เลือกไม่ถูกเลย จะเอาร้านไหนดี เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหลังก่อนแป๊บนึง ตรงนี้เรือก็จะมาจอดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวใครถึงแล้ว พาไปดูก่อน เรือของชาวประมงก็จะมาจอดตรงนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้ำจะลง อยากจะได้ปู ปูที่มันเป็นๆนะ แต่ว่าหายังไม่เจอเลย นี่ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ผมเรียกแต่ว่าปลาปลาสับประหลาด ส่วนมากจะเอาไปต้มเหมือนต้มส้ม ต้มส้มต้มยำจะอร่อยปลาตัวเนี้ย เนื้อมันจะหวานหวาน นิ่มๆหวานหวานกินก็อร่อยครับ โอ้โห เห็นไหม โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกจริงๆครับ ไปถามกัน พันกิโลมาอยู่
이만 원이에요
อีมานอน โอ้แพง อยู่ข้างในหมื่นห้า อยู่ข้างนอกสองหมื่นไม่เอาครับ สองหมื่นแพงกว่าไม่เอา ไปซื้อหมื่นห้าข้างในดีกว่าครับ